เดี๋ยวไปกินข้าวปะ ไป
มีใครฝากซื้ออะไรเปล่า
เขาเอาขนม เอาแม่ฟักทองถุงหนึ่ง ตันไม้ถุงหนึ่ง
ส้มขวดหนึ่ง น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
เราจะซื้อน้ำทำไม เราก็ออกมาจากหอกินของเราก็ได้ แพ้วยาวน้ำอีก
แล้วเดี๋ยว
โอเค
มา แอปไปเที่ยวหอแคกันไหมเย็นเนี้ย
ก็ได้ ไป
ไป
อะไรแล้วเหรอ แคททำไมเปิดเยอะแยะขนาดนี้อ่ะ
นั่นดีทั้งโน้ตบุ๊กโทรทัศน์พัดลมแล้วก็แอร์เปลืองไฟตาย
รู้ไหมว่ามันเปลืองไฟอ่ะ
อะไรจริงจังเดี๋ยวฉันก็ปิดเองก็ได้
เป็นแต่
อืมแค่นี้แหละ ว่าแต่ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ โอ้แคทมึงไม่ได้เข้าห้องน้ำมึงเปิดทิ้งไว้ทำไมอะไฟอะ เครื่องทำน้ำอุ่นด้วย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูปิดให้ก็ได้ ทำไมมึงเปิดอะไรทิ้งไว้เยอะแยะขนาดเนี้ย
รู้ไหมว่าเดือนนึงอ่ะค่าไฟต้องกี่บาท พ่อแม่ส่งเงินมาให้เอาเงินไปทำอะไรได้อีกตั้งเยอะแยะ
หน้าที่หลังจะทำตามที่พวกเธอบอกกันแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์วัยรุ่นกันนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นเนี่ยเขามีความคิดกันเป็นยังไงนะคะ เชิญตามดิฉันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเอาขาลงสิคะ ประมาณประมาณแบบอยากถามนะคะว่าเออในความคิดของพวกคุณเนี่ยนะคะในในชีวิตวัยรุ่นเรา อยากถามว่าการอ่าเศรษฐกิจพอเพียงในความคิดเห็นของพวกคุณเนี่ยมีอะไรกันบ้างคะ อ๋อลืมค่ะลืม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 ถามชื่อนะคะขอถามคนแรกเลยค่ะ เอาชื่อเล่นก็พอค่ะจะถามชื่อจริงไว้ทำแปะอะไรล่ะคะ
ชื่อหมาค่ะ
ค่ะ
ชื่อม่อนครับ ชื่อแจ๊บครับ ชื่อโนครับ
มาจากสาขาอะไรบ้างคะเนี่ย
กินค่ะเพียวค่ะ
คณิตศาสตร์ที่มหาลัยดี
อ๋อยังอยู่ไอทีอยู่เหรอคะ
ขยายแล้ว
อ๋อจะย้ายแล้วใช่ไหมคะหันหน้าเข้ากล้องเลยค่ะ เห็นกล้องไหมคะเห็นกล้องไหมแล้วคุณนะคะนี่ชื่ออะไรคะ
แล้วผมชื่อนนท์ไง
อ๋อ ลืมค่ะว่าถามชื่อไปแล้วสาขาอะไรคะ ค่ะแล้วอยากจะถามนะคะคำถามที่จะถามไปเมื่อกี้นะคะถามว่า เอ่อเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นในความคิดเห็นของพวกคุณนะคะเออคือแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะคนแรกเลยค่ะ
ก็แบบถ้าเรามีที่หลังบ้านสักแปลงใช่ไหมก็เราจะ
มีเข้าขั้นแบบจะไปเรียนเกษตรนะคะเรียนนิติศาสตร์พอไม่ชอบค่ะ
ไม่ ก็แบบปลูกผักสวนครัวไงก็แบบปลูกกะเพราตะไคร้อย่างเงี้ยเวลาจะทำกับข้าวก็ใช้ผักของเราก็ไม่เป็นไรประหยัดเงินไปด้วยก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียง
เข้าขั้นแบบเออมีมีกินมีใช้ตลอดปีนะคะอ่านะคะต่อไปเลยค่ะ
ครับครับผมผมนะครับเอาครับผมก็เป็นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงใช้ชีวิตอย่างที่เรามีแล้วเราประหยัดในสิ่งที่เราได้
ยังไงนะคะชีวิตพอเพียงของคุณนี่ยังไงคะ
ก็พอเพียงอย่างเช่นว่า อ่าเราสามารถช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระด้านการเงิน
คุณตอนนี้คุณแบ่งเบาอะไรพ่อแม่ได้บ้างคะคืออยากรู้ตรงนี้ค่ะ
แบ่งเบาว่าผมหาเงินเป็นพิเศษทำแล้วก็ใช้เงินอย่างประหยัดไง
โอ้ลูกที่ดีนะคะค่ะค่ะ
ครับแล้วเราก็พอใจในสิ่งที่เรามีเราไม่ต้องไปซื้อของอย่างเช่นรองเท้าเสื้อผ้าเราใช้อย่างที่เรามีพอเราไม่ต้องไปซื้อของแพงซื้อของราคาถูก
ตอบมาทั้งหมดกูจะตอบที่อะไรเนี่ย
งามเฟอร์นะคะพอๆกับเป็นนางงามได้เลยนะคะในตอนนี้นะคะต่อไปเลยค่ะ กล้องค่ะกล้องมองกล้องเลยค่ะอยากเห็นหน้าชัดๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูนึกก่อน
อ๋อมีนึกค่ะมีนึกพอดีว่าลืมนึกมานะคะรอสักครู่
ก็อย่างเช่นอยู่หอก็ทำกับข้าวกินเองไงครับ ช่วยประหยัดเงินพ่อแม่ค่ากิน
อ๋อหน้าตาอย่างนี้ทำอาหารเป็นด้วยนะคะ
อ่ะทำเป็นครับผมทอดไข่เป็นครับ
ค่ะใครเอ่อสาวๆคนไหนนะคะอยากได้คนนี้มาจองตัวเลยนะคะทำกับข้าวเป็นค่ะทอดไข่เป็นค่ะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ได้กินไข่ทุกมื้อครับไม่งั้นก็มาม่าครับต้มมาม่าหรือทอดไข่
ค่ะ มาม่าก็ทอดไข่นะคะอาหารชีวิตว่าชีวิตชีวิตหลักเราอยู่ที่นี่นะ
อ่าใช่ครับมันอาหารหลัก
ได้กิน
ค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับคนนี้นะคะ ต่อไปเรามาที่คนต่อไปกันเลย ค่ะค่ะคนต่อไปค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะนะคะงั้นขอทวนคำถามอีกรอบนะคะ ก็จะถามประมาณแบบว่าเอ่อ ชีวิตในวัยรุ่นของพวกคุณเนี่ยนะคะ มีแนวคิดตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะ เออคุณมีแนวคิดยังไงอะค่ะ
เออคือต้องประหยัดอดออมครับแต่ได้ ได้ตังค์มาก็ต้อง แบ่งกันเป็นสัดเป็นส่วนครับ
แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะจำคำนี้เอาไว้นะคะ
คือเอา เอาใช้ส่วนหนึ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งอยากได้อะไรก็เก็บไว้ออมไว้ครับ แค่นี้แหละครับ
เราเจอกลุ่มเป้าหมายกันอีกแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ ขอที่นะคะลูกขอที่หน่อยนะคะ ค่ะนั่งแทรกกลางนะคะ ระหว่างเด็กๆนะคะ และดูเด็กตามค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากค่ะอยากทราบว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะ
เอาชื่อเล่นชื่อจริง
เอาชื่อเล่นก็พอค่ะลูก จะเอาชื่อจริงไหมพี่ไปทำไมล่ะคะเอา
ชื่อสองค่ะ
ชื่อสองนะคะ เอานึกว่าชื่อหนึ่ง <laughs> อ่าฟังคำถามพี่นะคะ พี่อยากจะถามว่าเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงนะ ในชีวิตวัยรุ่นอ่าตามความคิดเห็นของพวกหนูเนี่ย ประมาณแบบหนูมีความคิดเห็นยังไงคะในเรื่องนี้นะคะ เอาที่น้องสองก่อนเลยค่ะ
คิดเห็น
คิดเห็นยังไงคะลูก
เอาประโยชน์หรือแบบ
เอาแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงอะหนูคิดว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงตามชีวิตหนูเนี่ยหนูอยากทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าแบบหนูก็ ใช้เสื้อผ้าซ้ำๆไม่ซื้อใหม่
ใช้เสื้อผ้าซ้ำๆค่ะ เน้นนะคะ ไม่ซื้อใหม่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ต้องซักนะคะ ค่ะ
ก็มันก็ช่วยประหยัดเงินเรา แล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็ เวลาออกจากห้องก็ปิดไฟประหยัดค่าไฟด้วย
ประหยัดค่าไฟด้วยนะคะ รุ่นนี้เงินเงินทองทองทั้งนั้นนะคะ เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ค่ะต่อค่ะลูก
อ่า ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ มาที่น้องคนต่อไปเลยค่ะ
ก็ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นค่ะ
ค่ะเงินอีกแล้วค่ะ
ประหยัด
เงินเงิน เงินนะคะ รุ่นนี้หน้าเงินค่ะ
ใช้เท่าที่จำเป็นซื้อของก็ซื้อเท่าที่จำเป็นที่จำเป็นต้องใช้จริง
ค่ะมีอะไรอีกไหมคะ
ๆไม่มีแล้ว
เงินค่ะ สรุปเลยนะคะ เงินถามกี่คนกี่คนก็เงินค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ เด็กๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะลูก หนึ่งกลุ่มเป้าหมายกันแล้วนะคะ สวยงามค่ะสวยงามล็อตนี้นะคะ ค่ะอยากทราบว่าชื่ออะไรกันบ้างคะลูก
ยิ้มค่ะ
ค่ะ
ชื่ออ้อมค่ะ
เรียนสาขาอะไรกันคะลูก
รัฐศาสตร์ค่ะรัฐศาสตร์ จุนจีคอมโทค่ะ
อุ้ยควบโทค่ะควบโท ค่ อยากทราบความคิดเห็นของน้องๆนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะในชีวิตวัยรุ่นตามความคิดเห็นของหนูๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
อดออมค่ะ
อดออมอีกแล้วค่ะ
ประหยัดค่ะ
ประหยัดนะคะประหยัดประหยัดรุ่นนี้ประหยัด
พึ่งพาตัวเองแค่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็พอเพียงแล้วค่ะ
ค่ะพอเพียงนะคะมันเกี่ยวกับตรงอะไรกับพอเพียงนะคะลูก
ก็คือไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะมีเสริมอะไรไหม ค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะขอบเจอกลุ่มเป้าหมายอีกคนหนึ่งแล้วนะคะสุดหล่อค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้ครับผม
เรียนสาขาวิชาอะไรคะ
เรียนคณะนิติศาสตร์ครับผม
ค่ะพอดีอยากจะถามนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นตามความคิดเห็นของคุณเนี่ยเป็นยังไงคะ
เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นเหรอครับ
ค่ะ
คือ ต้องประหยัดนะครับ
ประหยัดนะคะรุ่นนี้ประหยัด เท่าที่สัมภาษณ์มาพอจะสรุปได้แล้วใช่ไหมคะว่าประหยัดค่ะประหยัดอย่างเดียวนะคะรุ่นนี้หน้าเงินหน้าเงินค่ะหน้าเงินค่ะต่อค่ะ
คือเราเราก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับไปอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ ก็ผมเอาตัวผมเนี่ยครับ ตัวผมก็
ค่ะเอาตัวคุณเลยค่ะไม่ใช่ตัวดิฉันอยู่แล้วนะคะ
ทำงานไปด้วยครับ ตอนนี้มีเงินเก็บในธนาคารเยอะ
ค่ะ มีเงินเก็บค่ะมีเงินเก็บรุ่นนี้
ครับผม
perfect มา
ครับผม
กค่ะ
ทำงานเก็บเงินครับผม
เราไม่ทราบว่าเก็บเงินเนี่ยไปทำอะไรอะคะ
อ๋อสมมติว่า เราอยากได้อะไรเราก็ เอาไปเก็บเงินซื้อไปทีละอย่าง ผม
ค่ะมีอะไรอีกไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ค่ะไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะเข้าใจนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเราเจอกลุ่มเป้าหมายกันอีกแล้วค่ะอยากจะถามเด็กๆเด็กๆค่ะคราวนี้เราเจอเด็กแล้วนะคะจะถามว่าน้องๆเออลืมลืมถามชื่อเราถามชื่อกันก่อนนะคะชื่ออะไรคะลูก
ชื่อนิชนามโนรสค่ะ ชื่อเล่นชื่อแน็กค่ะ
หนูละคะ
สัชกรมหายศปัญญาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพึ่ง
หนูละคะลูก
ชาวรีสัทธรรมนวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
เรียนสาขาวิชาอะไรกันคะ
เรียนนิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์ค่ะ
เรียนสาขารัฐศาสตร์
ค่ะ
สาขาการจัดการธุรกิจ
ค่ะวันนี้นะคะที่อยากจะถามว่าเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นตามความคิดเห็นของหนูๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะถามคนแรกเลยค่ะลูก
ก็ถ้าอยู่ในหอในห้องนะคะ ถ้า ตอนเช้าก็ไม่ต้องเปิดไฟ แล้วก็ถ้าตอนกลางคืนนะคะ ถ้าอากาศเย็นก็ไม่ต้องเปิดพัดลมได้
นะคะพอเพียงคนนี้มาแปลนะคะแนวประหยัดไฟค่ะลูกค่ะต่อไปค่ะ
ก็ การอยู่หอนะคะ ก็เราก็ประหยัดเนาะ ก็คือนอน นอนตื่นสายๆก็กินข้าวมื้อเดียว
รวบเช้าเลย
ค่ะขอบคุณเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะลูกค่ะมีอะไรอีกไหมคะ
ก็นั่นแหละค่ะ ไฟนี่เราก็เปิดคนละตรงโต๊ะนั่นก็พอแล้วค่ะ
เปิดแค่ตรงโต๊ะนะคะ
ดวงเดียวก็อยู่ด้วยกันหมดนะ พัดลมก็เปิดแค่
เก่งมาก
ตัวเดียวตัวเดียวก็พอค่ะ
ความคิดเห็นนี้น่ารักค่ะน่ารักมากนะคะเรามาที่คนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ก็สมมติว่าถ้าผู้ปกครองให้เงินมาเป็นเดือนก็ควรจะแบ่งเก็บไว้ใช้นิดหน่อย
เรื่องเงินค่ะเรามาเจอเรื่องเงินกันอีกแล้วนะคะในวันนี้ค่ะต่อค่ะ
เนี่ย
มีอะไรไหมคะ แล้วนี่ถือแบตไปนี่จะไปเล่นกันเหรอคะลูกไปตรงไหนกันคะ
ค่ะ สนามกีฬาค่ะ
โอ้โห รักสุขภาพนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะการเลือกอัพอยากทราบว่าชื่ออะไรนะคะ เราเจอเด็กวิศวะเด็กเกียร์ปลื้มมากค่ะวันนี้เราจะถามนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงความคิดเห็นของเด็กเป็นยังไงบ้าง งั้นจะทำให้คนนี้คนนี้จากคนสุดท้ายค่ะ แล้วไปไปก็มารู้จัก ใช้แบบที่มีค่ะ ต้องการเงินนี้คือให้เข้าใจน้องนะคะ ความจำเป็นนะคะ แล้ว แล้วนี่นะคะพอสรุปได้ค่ะว่าชีวิตเนี่ยเงินเป็นเรื่องสำคัญนะคะค่ะ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้การจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์กับวัยรุ่นมานะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นเนี้ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะสรุปเลยแล้วกันนะคะง่ายๆนะคะชีวิตวัยรุ่นนะคะเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะคะเรื่องที่เราที่เป็นเรื่องที่เราเนี่ยควรที่จะรู้จักเก็บสรรปันส่วนและยิ่งอยู่ในยุคเทคโนโลยีอย่างนี้นะคะวัยรุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยในปัจจุบันมากอ่าในความพอเพียงไม่ได้อยู่แค่เรื่องเงินเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงการใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วย การใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราจะใช้จ่ายในเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะหาในสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะมาดูเบื้องหลังนะคะ การถ่ายทำวิดีโอ การจัดการดำเนินชีวิตค่ะ เยี่ยมค่ะ เยี่ยมสวัสดีค่ะนิวค่ะ แนะนำชื่อด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง เด็กหญิง นางสาวจันทิกาเขียวนาคค่ะ และเธอล่ะ
ความพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นนะคะ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากค่ะ แต่ความจริงแล้วมันไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่คุณเริ่มต้นจากอะไรง่าย ๆ ก่อน เช่น เตรียมน้ำมาดื่มจากหอ แทนการซื้อน้ำขวดดื่มนะคะ ปิดไฟ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้แล้วนะคะ อยากจะฝากทุกคนนะคะที่ได้ชมคลิปนี้ให้ลองไปคิดดูว่า ความพอเพียงในชีวิตวัยรุ่นของคุณคืออะไรค่ะ